คือเบนน่ะมีปัญหาเรื่องปวดท้องมาตลอดอยู่ๆอ่ะก็ปวดท้องกลางดึกท้องเสียง่ายเป็นกรดไหลย้อนเดือนที่แล้วนะปวดท้องหนักมากจนเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะส่องกล้องแล้วก็ไม่เจออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงปวดหนักปวดบ่อยแบบนี้อาทิตย์ก่อนนะคะเลยไปตรวจลำไส้กับปัสสาวะแบบละเอียดยิบกับพี่หมอจิมค่ะจะได้รักษาที่ต้นเหตุแล้วก็หายปวดท้องสักทีผลปรากฏว่าที่เบนปวดท้องหนักเนี่ยก็เพราะว่าในลำไส้เบนมีเชื้อราเยอะมากทุกคนคนปกติอ่ะต้องมีไม่เกินสี่สิบใช่ปะแต่เบนมีสี่ร้อยกว่าเธอ หมอบอกว่าเหตุผลน่าจะเป็นเพราะว่าเบนอะชอบกินขนมเยอะนะคะแล้วก็กินอาหารไม่ตรงเวลาแล้วการที่กินยาลดกรดกับยาฆ่าเชื้อเนี่ยมาหลายปีมากนะคะมันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้มันไปฆ่าแบคทีเรียดีๆในลำไส้ค่ะทำให้เชื้อราเจริญเติบโตเลยปวดท้องบ่อยอาหารไม่ย่อยแล้วก็แก๊สเยอะค่ะวิธีรักษาก็คือต้องกำจัดเชื้อราไม่ดีออกไปลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันในลำไส้ด้วยการกินอาหารเสริมที่คุณหมอจัดให้ค่ะดีใจอ่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองถึงปวดท้องบ่อยแบบนี้หมอบอกว่าถ้าเชื้อราไม่ดีในลำไส้หมดเบนน่าจะไม่ต้องกลับไปปวดท้องแบบเดิมอีกแล้วค่ะไหนใครปวดท้องบ่อยเหมือนเบนบ้างคะถ้าไม่หายสักทีลองมาเจอหมอที่นี่ดูนะคะจะได้รักษาให้ตรงจุดค่ะ
ไป